ต้นพริกนะคะ ผักสวนครัว หลุมพริกเรา พริกนะคะ พริกทั้งหมดเลย แคะแก่นนะคะ เป็นดอกละ ใส่ฝุ่นก็ไม่สวยนะคะ ดินทราย เอาขี้ไอ้วัวขี้เป็ดมาใส่นะคะ แคะแก่นเชียว ฝรั่งกำลังเป็นลูกนะคะ อันนี้ต้นบวบ ทำค้างให้มัน บวบนะคะ อันนี้บวบ อันนี้ฟักทองนะคะ ดูหอมนะคะ แคะแก่นเชียว อากาศไม่หนาวแล้วนะคะ ก็เลยไม่สวย หอม เป็นดอกละ แคะแก่น ฟักทอง ผักบุ้ง ฟักทองนะคะ แปลงหอม ต้นมะม่วง มะกอกน้ำนะคะ ต้นบวบกับต้นฟักทอง มะม่วงปีหนึ่งนะคะ มะม่วง บ้านสวนนะคะ ฝั่งนี้ปลูกมะม่วง มะม่วงทั้งหมดเลยนะคะ ดูคลองน้ำเรา เป็นสนิมนะคะ ตะกอนสนิม ตะกอนสนิมเรา โอ๊ย กบ ตกใจหมดเลย กบกระโดด <laughs> ไม่รู้ว่ากล้องจับภาพได้หรือเปล่า เนี่ย กระโดดจากตรงเนี้ย ไปตรงนู้น จ๋อม ตะกอน ทั้งหมดเลยนะครับ สนิม ตะกอนสนิม อันสวนมะพร้าวเรานะคะ ฝั่งนู้น ฝั่งริมแดน มะม่วงนะคะ มะม่วง ทั้งหมดเลย กำลังเป็นดอกมะม่วงเล็ก ดูเอ็นดูผักกันจองนะคะ ขึ้น กำลังขึ้น คลองน้ำ คลองไส้ไก่นะคะ มะม่วง เล้าไก่ ดูมะม่วงนะคะ แตกตาดอก แตกใบอ่อน ดูลูกกำพร้า <laughs> ลูกกำพร้า ติดอยู่ลูกหนึ่งนะคะ มะม่วงนะคะ มะม่วง